มาด้วยเลยนะ มา VIP เลย ติดตามนะครับการ ทำงานของทีมงานนะครับซึ่งก็เป็นที่ทราบว่า มีทั้งเจ้าที่ในพื้นที่นะครับของ สถานีตำรวจของสืบจังหวัด ของสืบภาคนะครับ แล้วก็ที่มาจากส่วนกลางนะครับทั้งในส่วนของนครบาล ส่วนของ เจ้าที่ตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ก็มีหลายส่วนครับ วันนี้ก็ ประมาณเท่าไหร่2 อาทิตย์นะครับเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ 11 2 อาทิตย์กว่าแล้วนะครับก็การทำงานก็ ถ้าเรียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ถือประมาณสัก 50% นะครับ เรื่องการสืบสวนก็จะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงให้รอบด้าน นะ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่ามันมี รายละเอียดค่อนข้างมาก นะครับเนื่องจากว่า เราอาจจะไม่มีโชคในเรื่องของการเก็บ พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งได้น้อยนะครับ เราอย่าไปตั้งธงว่าเอาเขาเจตนาจะทำให้เสียชีวิตหรือเขาไม่เจตนาแล้วมันไปพลาด เราอย่าไปตั้งธงอย่างนั้นนะครับมันเป็นไปได้หมด ถ้าเราไปตีกรอบแคบๆมันก็จะ ทำให้โอกาสเราตัดโอกาสตัวเอง ใครก็ได้ที่ทำให้เกิดเหตุเนี่ยจะตั้งใจไม่ตั้งใจประมาทอะไร เราไม่ได้ไปบีบให้มันแคบโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา
ผลพิสูจน์อย่างเป็นทางการผลชันสูตรพลิกศพนะฮะ น้องชมพู่ตายเพราะสาเหตุอะไรครับ
รายงานการชันสูตรเนี่ย ทาง แพทย์นิติเวชนะครับก็ได้ออกมาแล้วในส่วนที่อุบลราชธานีนะครับแต่ว่าสาเหตุการตายนี่ก็ คงขอไม่พูดดีกว่านะครับ ก็ยังหวังพยานหลักฐานบางส่วนนะครับ ที่ยังไม่เรียบร้อยการตรวจ
แสดงว่าคือผลชัดเจนออกมาแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่เปิดเผยรายละเอียดได้ แต่ว่ามีผู้ทำให้ตายแน่ๆอย่างนั้นนะฮะ
แพทย์เนี่ย ถ้าระบุได้ว่าสาเหตุตายเพราะอะไรก็จะระบุ แต่ถ้าระบุไม่ได้ก็ไม่ได้แปลว่า มันไม่ได้แปลว่า ไม่ใช่ไอ้นู่นไม่ใช่ไอ้นี่ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากพูดให้ไปไขว้เขว
ครับ
นะครับเพราะเดี๋ยวท่านไม่เข้าใจท่านก็บอกว่าอ๋อ แสดงว่าไม่ได้ตายเพราะไอ้นู่นไอ้นี่ใช่ไหมไม่ได้ตายเพราะแบบนี้ใช่ไหมซึ่งมันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอไว้ว่าเอา ไว้ให้มันอยู่ในเป็น เรื่องของ ในสำนวนการสอบสวนก็แล้วกัน
ของชาวบ้านค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับแบบเดินรายครอบครัวเลยอันนี้พอจะเป็นประโยชน์หรือจะเป็นแนวทาง
เป็นประโยชน์อยู่แล้วครับเป็นประโยชน์อยู่แล้ว
ครับ
ทำให้การตีกรอบนี้แคบลงไปไหมคะเพราะว่าการลงพื้นที่แล้วก็สอบปากคำพยานกว่า200ปาก
ครับ
อย่างที่ผมบอกนะครับภาพรวมของงานเนี่ยเราคิดว่าเราเดินไปประมาณครึ่งทาง
สัก 10% เลยค่ะ
ก็ทำงานกันทุกวันนะครับ ทำงานกันทุกวันมันคดีเนี่ยจะไปบอกว่าเวลาเป็นตัวตั้งอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนกันแต่ละเรื่องก็ไม่ได้เหมือนกัน
ในตัวของน้องชมพู่นี่มี DNA ไหมครับหรือว่าเราไปหา DNA จากพยานหลักฐานอื่นครับ
ก็จากรายงานเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่พบนะครับไม่พบ DNA แปลกปลอม แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีการสัมผัสเนี่ยผมถึงไม่อยากพูดในเรื่องแบบนี้เพราะเวลาท่านไปแปลท่านก็พอไม่เข้าใจท่านก็บอกว่าอ๋อมันไม่มีใครไปจับมันไม่ใช่ นะครับการตรวจได้และการตรวจไม่ได้เนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง ไอ้คำว่าตรวจไม่พบไม่ได้แปลว่า ไม่มีการสัมผัส นะครับ
ครอบครัวเนี่ยค่ะหรือคนใกล้ชิดเนี่ยมีความขัดกันบ้างไหมคะอย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องห้วงเวลาเรื่องของ
คำให้การของคนเนี่ยนะครับโดยธรรมชาติมันจะเหมือนกัน
บุคคล
100% เป็นไปไม่ได้หรอก มันจะมีความขัดแย้งกันบ้างแต่ด้วยถ้าขัดแย้งกันอย่างโดยเหตุผลมันรับฟังได้มันก็ไม่เป็นไร นะครับมันก็ต้องดูไปนะครับมันไม่ใช่ว่าคนพูดแล้วไม่ตรงกันแล้วจะบอกว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูกมันคงฟังแค่นั้นไม่ได้ นะครับต้องฟังอย่างอื่นประกอบ
คนที่เข้าถึงตัวนี้น่าจะเป็นคนใกล้ชิดในชุมชนหรือรวมถึงคนภายนอกซึ่งดูคนภายนอกเป็นไปได้ง่าย
เรามีจำนวนของเราอยู่นะครับคงไม่เปิดเผย
ครับ
ทหารหรือว่ากุญแจหรือว่าอะไรพวกนั้นเนี่ยถือว่าเกี่ยวข้องไหมครับ
ก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ ดูว่าเกี่ยวหรือเปล่า
ครับ
ศึกษาครับว่าเวลาที่เจอเด็กหายไปและยังไม่ได้บทสรุป เนื่องจากเป็นพื้นที่ชุมชนที่อยู่ห่างไกลนะครับพื้นที่ที่เกิดเหตุ ก็อาจจะไม่ได้กันซึ่งมันอยู่ห่างไกลบนเขาเข้าใจได้นะครับในบ้านก็อาจจะไม่ได้กันอันนี้ถือว่าเป็น บทเรียนในสังคมนะฮะในแง่การเก็บหลักฐานการป้องกันที่เกิดเหตุไม่ให้คนอื่นชุมชนชาวบ้านเข้าไปใกล้ถ้ามันมีการป้องกันรัดกุมจะสามารถเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ได้ง่ายไหมครับ
เรื่องการเก็บหลักเรื่องการที่เกิดเหตุก็เรื่องหนึ่งนะครับเรื่องการหาพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับมันอาจจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกันแล้วก็มีหลายส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกันเพราะนั้นก็อย่าไปสับสน นะครับ เรื่องเหตุเนี่ย มันก็มีหลายที่นะครับ ไอ้ที่เราพบเนี่ยก็คือที่พบศพ ไม่ได้แปลว่าที่พบศพเป็นที่เกิดเหตุ จะใช่หรือไม่ใช่เป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเอ๊ะทำไมไม่การที่เกิดเหตุต้องถามว่าที่เกิดเหตุอยู่ตรงไหน นะครับมันก็ต้องคุยตรงนี้ให้เคลียร์ก่อนนะครับ แต่ว่า เรื่องนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย เวลาที่พบศพเนี่ยศพอยู่ในสภาพ ที่เราก็ทราบนะครับว่ามันมีการ เสื่อมสภาพนะครับมันก็เป็นองค์ประกอบสำคัญมากที่จะเก็บพยานหลักฐาน นะครับเพราะฉะนั้นการเก็บพยานหลักฐานก็ จะลำบากนะจะยากขึ้น นะครับแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะเก็บไม่ได้เลยนะครับบางเคสเนี่ยมันก็ได้บางเคสมันก็ไม่ได้ มันก็อยู่ที่องค์ประกอบหลายๆอย่าง นะครับแต่ว่า หลักปฏิบัติเนี่ยเวลามีคดีเนี่ย ตรงไหนที่พบว่าเป็นที่เกิดเหตุเนี่ยซึ่งอันนี้ก็คือบนเขานะครับผมก็เชื่อว่า มันจะเป็นไปยากนะครับที่ ถึงตอนนั้นเนี่ยจะต้องกันแต่เขาก็ทำได้ดีนะครับผมมองว่าเขาทำได้ดีพอสมควร เพราะอย่างที่เราเห็นว่าเขาสามารถจะเก็บเส้นผมไปได้ด้วย อันนั้นก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควร นะครับแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าที่เกิดเหตุมันมีที่เดียว จะมีที่อื่นที่เราก็ต้องหา
ปากครับ
สอบพยานเนี่ยมันก็คงบอกไม่ได้บอกจำนวนนะครับแต่เราก็คัดกรองคนไปหลักร้อยนะครับ
ถือว่าเพียงพอยังครับพยานบุคคล
ยัง ยัง
กับเสื้อของน้องที่ยังหาไม่เจอค่ะเป็นห่วงเวลามันค่อนข้างที่จะนานสมมติว่าถ้าเราได้เสื้อมาเนี่ยมันจะยังมีDNA หรือมี อะไรสำคัญหลงเหลือไหมคะ
คงไป รับประกันไม่ได้ว่าจะมีหรือไม่มีนะครับแต่เราก็ต้องมีความหวังก็ต้องหา
มีหมอทำหมอดูต่างๆออกมาชี้ว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่เราออกมาด้วยไหมคะ
คือข้อมูลเนี่ยนะครับข้อมูลเราฟังจริงเราฟังทุกคนนะแต่ว่าเราก็ต้องไปหาอะไรมารองรับที่มันเป็นวิทยาศาสตร์นะเป็น เราก็ต้องไปสืบสวนดูชั่งน้ำหนักดูนะครับ บอกกันลอยๆเนี่ยเรารับฟังแต่ถ้าดูแล้วมันไม่มีอะไรเป็นรองรับเนี่ยเราก็ คงต้องพักไว้ก่อน
คนที่มีโอกาสเข้าถึงเหตุ น่าจะมี พื้น อยู่ไม่ไกลไหมครับหมายความว่ากับจากรัศมีของหมู่บ้าน
ก็
ตีเป็นระยะทางไหมครับ
เราพิสูจน์ทราบอยู่นะครับคง นะครับก็หลายอย่างถ้าพูดได้ก็พูดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ออกไปก็จะเสียหายนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับตอนนี้กำชับอะไรเป็นพิเศษไหมครับที่ท่านรองมานี้กับทีมงานชุดทำงานตอนนี้ครับมุ่งพื้นที่ไปไหนพิเศษไหมครับ
ก็ไม่ได้กำชับอะไรครับเพราะว่าเขาก็เข้มแข็งอยู่แล้วนะครับก็ หวังว่ามันจะมีโชคบ้างอะไรบ้าง
แนวทางการทำงานหลังจากนี้อะค่ะที่เหลืออีก 50%เนี่ยเราจะมุ่งเน้นไปในทางไหนยังไงอะคะ
ก็คงตอบไปแล้วนะครับ
คดีนี้ยากต้องอาศัยโชคเลยค่ะ
ทุกเรื่องนะครับ ทุกเรื่อง มันเราก็ไม่ได้หวังว่าจะเป็นโชคนะครับเราก็ถ้าหวังโชคอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะครับมันต้องทำงาน แต่ว่า มันก็เหมือนแข่งกีฬานะเหมือนฟุตบอลเนี่ยบางทีเนี่ย เราก็ทำทุกอย่างหมด นะครับดูพอเขาประเมินแล้วเนี่ยทีมเราเก่งกว่า แต่วันนั้นโชคไม่เข้าข้างเตะเท่าไหร่ก็ไม่เข้ามันก็มี
จุดที่น้องชมพู่เสียชีวิตตรงนั้นถือว่าเก็บหมดเรียบร้อยยังครับหรือว่ายังต้องไปพิสูจน์ไปหาพยานเพิ่มเติม
ถ้ามีอะไรที่ต้องไปตรวจสอบเพิ่มก็ต้องไปนะครับ
ครับครับขอบพระคุณครับ
นะครับ
ท่านครับ ให้ท่านผู้การแถลงข่าว2 วันครั้งได้ไหมครับ เพราะว่าผมตามข่าว ยุ่งมากเลยครับ
คือ เข้าใจ
Insert ตรง
น้องๆผู้สื่อข่าวนะครับเพราะว่าอาจจะมันมีเรื่องที่จะต้องนำเสนอ
ลอง
ผมเข้าใจว่าจะต้องมีประเด็นเสนอ เรื่อยๆแต่ว่า เราก็ต้องหาความพอดีกันระหว่างการทำงานของเจ้าหน้าที่ เพราะว่าถ้าเรายิ่งพูดรายละเอียดมากไป เราก็ยิ่งทำงานยากขึ้น
เอาเท่าที่พูดได้ฮะ
คือบางทีมันไม่รู้จะพูดอะไรเพราะพูดไม่ได้สักเรื่อง ก็จะพูดวนอยู่อย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้จะไปเขียนอะไร เราก็อาจจะต้องให้สังคมเขาได้เรียนรู้ค่อยๆเรียนไป
ค่ะ
นะครับเพราะสังคมไทยเราผมก็ไม่อยากให้ไปยึดกับเรื่อง
นั่งหน่อยครับนั่งหน่อย
อะไรเรื่องเหนือธรรมชาติ
ขอนั่งหน่อย
มากเกินไป ถามว่าคนบ้านเราก็เชื่อเรื่องพวกนี้กันก็ไม่ได้ว่ากันนะครับเพียงแต่ว่า ก็ให้อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงอีกสักหน่อยหนึ่งก็จะดี อันนี้ก็อยู่ที่พวกเราด้วยช่วยกันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ท่านจะเดินทางไปตรงไหนต่อไหมฮะในพื้นที่เนี้ยฮะ
ก็ยังครับยัง
ครับขอบคุณ
ดับทั้งโซนนี้นี่เขาแจ้งมาแล้ว ไม่ได้ดับเฉพาะโรงพักดับหมด พื้นที่ป่าเขาเป็นอย่างเงี้ยนี่ยังถามท้องถิ่นแล้วเนี่ย ไฟฟ้าเป็นอย่างนี้ไฟดับเป็นคนแต่ใช้ไม่นานนะ ไฟมันจะเป็นอย่างนี้ อยู่มากี่วันแล้วครับ ท้องถิ่นครับ เป็นท้องถิ่นครับ
ผมอยู่มุกดาหารฮะ
อ๋อมุกดาหารอยู่แล้ว
แต่ว่าวิ่ง200 กว่าโลไป
ตอนนี้ยังนึกว่าท่านจะปิดคดีได้แล้ว
ยัง
มาได้ครึ่งทาง
ครับท่านมาบ่อยๆมุกดาหาร ครับ ผู้ใหญ่มาเยี่ยมครับ
มาแต่ว่าเขาจะเสียเวลาเขา
พี่ไม่ลงพื้นที่เหรอคะ
ที่ไม่ไปนะครับจะเอาภาพเหรอ
ก็เผื่อแบบว่าลงไปคุยไปดูอะไรต่างๆขึ้นเขาเลยพี่ เขา
เป็นประโยชน์ดีกว่า
ก็แสดงว่าข้างหน้าจะมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นไปได้ถามว่าตรงนั้นมีคนในเครื่องแบบไหม มีไหมครับ
มีไหมมี
เขาเป็นคนที่มีความรู้เขาถึงเราหาอะไรไม่ได้หรือว่าเป็นเหตุบังเอิญนะท่าน
จะเดินมาพอดีเลย
ครับผม
ใช่ครับ
<laughs>